สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนยิงปั่นแบบ stunning นะ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นบั๊กหรือว่าอะไรนะครับ แต่ว่าทำค่อนข้างยากครับ แต่ถ้าทำติดแล้วมันจะเป็นการปั่นบอลแบบ ลูกบอลเวลาการปั่นมันจะพุ่งนะครับ มันจะไม่เหมือนกดปั่นแบบธรรมดานะ ถ้ากดปั่นแบบธรรมดามันจะแบบ ลูกมันจะค่อยๆโค้งแล้วก็ย้อยใช่ปะมันจะเบานะ แต่ถ้าเราใช้เทคนิคเนี้ยบอลมันจะเป็นการปั่นแบบพุ่งๆนะฮะเหมือนเปสภาคก่อนนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวเราไปดูวิธียิงกันเลยนะครับ โอเคฮะ อันนี้คือตัวอย่างครับ เดี๋ยววิธียิงนะฮะ ก็ปัดปุ่ม Stunning Shot ไปฝั่งซ้ายนะ แล้วก็ ลากอนาล็อกปัด แล้วก็ปัดปุ่มยิงลงให้ไวที่สุดนะ มันก็จะติดแบบนี้นะครับ เนี่ยถ้าการติดมันจะเป็นอย่างนี้นะ สังเกตที่ตัวนักเตะนะมันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ ก็วิธีนี้นะค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับ แต่ถ้าใครทำเป็นก็ มันจะเป็นการจบสกอร์ที่หลากหลายมากขึ้นนะครับ เป็นการปั่นโค้งๆนะ สำหรับใครที่ดูไม่ทันก็กดย้อนกลับไปดูใหม่นะครับ เพราะว่า ค่อนข้างที่จะสั้นนิดนึงนะคลิปนี้นะ